ว อ้าวเดินมาแบบนี้เดินมาเอาหน้าลังเผลอนะครับยานอวกาศรวบสวยครับเพื่อนรวบสวยจะจัดเรียบร้อยเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่สายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่มี skin ใหม่ของ ROV X One Punch Man มาอีกแล้วนะครับผมชื่อ skin ว่า krixi terrible tornado นั่นเองนะครับหรือเราจะเรียกว่า krixi tatsumaki ก็ได้นะครับผมเริ่มต้นเพียง 9 คูปองมาดูกันว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะครับวันนี้เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าจอแห่งการสุ่ม skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมภารกิจของเราคือต้องสะสมแท่งไฟนะฮะนี่ก็จะมี 100 300 500 800 นะครับก็จะได้เป็นอีโมจิท่าเต้นนะครับถ้าเกิดว่าสะสมครบ 1,000 แท่งไฟเราก็จะได้ skin ทัตสึมากินั่นเองนะครับผมนี่ตอนนี้เรามีอยู่ 18,500 คูปองนะครับมาดูกันว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะครับกดไปเลยจังหวะนี้ลุยเลยทัตสึมากินี่ก็จะเป็นการเชียร์นะครับ ฮะ เดี๋ยว หลังจากการต่อสู้ของ Terrible Tornado คุณได้รับ 189 แท่งไฟ และ skin Terrible Tornado Limited เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยว ผมได้เลยเหรอ ตกลงครับจังหวะนี้ PJY พระราม 7 ได้รับ skin ทัตสึมากิกดครั้งเดียวได้เฉยครับจังหวะนี้เท่ากับว่าเราเสียไปแค่เพียง100กว่าคูปองเท่านั้นนะครับผม100 เดียว <laughs> 100 เดียวก็เฟี้ยวได้ครับณจุดนี้และนี่ก็คือหน้าตาของ skin คริกซี่ทัตสึมากินะครับผมโอ้โห ตอน MVP ก็จะอลังการแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมที่จะดูผมรีวิว skin คริกซี่ทัตสึมากิในราคาเพียง100 กว่าคูปองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ROV X One Punch Man Krixi Tatsumaki วู้ฮู้นะครับนี่ตัว skin ก็จะแบบว่าถอดแบบมาจากอนิเมะเลยนะครับนี่จังหวะนี้ทักทาย FC แป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่าทักทายผมเยอะนะครับผมตั้งใจเล่นนะครับจังหวะนี้ เราเดินมาที่เลนบนครับตอดยีหน้าสักหน่อย เอาดึงโดนอย่างนี้ ยีน่าเขามี skill หลบครับ skill หนึ่งผม cooldown ไม่ทันนะครับจังหวะนี้เอา creep เล็กได้หรือเปล่าซูเปอร์แมนซูเปอร์มวยซูเปอร์มวยช่วยหน่อย นิดเดียวโอเค จะบุก buff แดงกันเลยอย่างนั้นเหรอบุกกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันขอทำ wave กลางแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาช่วยนะครับ ตรงนี้ยกไปหนึ่งครับใช้พลังจิตยกสา skill เรียบร้อยเอ้ยยีน่าจะเล่นเราอย่างนั้นเหรอ นี่ครับ ในอนิเมะนะครับทัตสึมากิก็เป็นฮีโร่ rank S นะครับผมก็คือเก่งมากๆเลยนะครับใช้พลังจิตนะครับนี่ในการแบบว่าโยกย้ายข้าวของนะครับนู่นนี่นั่นนะครับแม้กระทั่งอุกกาบาตนะครับยกอุกกาบาตตกลงมาใส่สัตว์ประหลาดก็ทำได้นะครับจังหวะนี้นะครับนี่ด้านล่างครับสั่ง attack ไปทีนึง ผมเดาว่าน่าจะอยู่ในนี้อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้เขาน่าจะรอดครับผมแล้วไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะโอ้ลิเลียน่าเดินแบบนั้นโอ้โหเป้าหมายชัดเจนจัดๆเป้าหมายชัดเจนจัดๆแหวนจัดการได้ไหมโอ้โห flick ออกไปครับ หวยโชว์ท่า warp ไปหนึ่งครับ เฮ้ย ท่า warp อันนี้มันเป็นท่าไอ้นี่นี่ว่าท่าหยุดกระสุนครับของยานอวกาศโอ้โหสุดยอดครับถือว่าเป็น skin ที่ใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับผมนี่ ในจังหวะที่ทุกคนกำลังเผลอนะครับยานอวกาศได้แบบว่ายิงกระสุนออกมานะครับแล้วทัตสึมากิก็หยุดกระสุนนั้นไว้นะครับแล้วก็ ส่งกลับย้อนคืนไปนะครับ เออว่ะไม่ธรรมดานะครับเนี่ยใครที่เป็นว่าเป็นแฟนคลับทัตสึมากิน่าจะต้องชอบอกชอบใจนะครับสำหรับ skin นี้นะฮะ ตรงนี้มียีนานะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่ มีแบบไอดอลนักร้องสาวถึง2คนนะครับณจุดนี้นะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยเลือดเราไม่ค่อยมีเลยแต่ว่ายังไม่อยากกลับบ้านเท่าไหร่ครับเราจะเวล5อยู่แล้ว อ้าวเดินมาแบบนี้เดินมาเอาหน้ามาเช็คแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมนะ โดนพลังจิตขว้างของใส่ไปหนึ่ง ตรงนี้โอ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 ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะน้องอ้อยอ๋อหลบสวยแต่เพื่อนเราน่าจะได้อ๋อสบายสบายครับผมนี่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหยีน่ายีน่ายีน่าเบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบาโอ้โห มันกันซีซีหลบซ้ายก่อนครับแล้วจุดนี้ไม่อยู่แล้วครับผมปล่อยให้เขาบวกกันไปตรงกลางนะครับเราหนีทับก่อนนะครับฮีโร่ rank S หนีก่อนนะครับผม ฮีโร่ rank S เอ๊ะตอนนี้ดอยเซอร์ให้คิกซี่อยู่ rank S หรือเปล่านะครับอ๋อ นี่ถ้า warp นะครับ warp สุดครับจังหวะนี้
何
ขอบคุณครับ
その面白そうな話。
ซูเปอร์แมนมาทักทายเรานะครับ
私が行こう。
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่า ผมจำไม่ได้นะแต่ล่าสุดอะผมเห็นคริกซี่อยู่ rank S นะครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าดอยเซอร์ให้คริกซี่อยู่ rank S เนี่ยก็เท่ากับว่าคริกซี่ rank S กับทัตสึมากิ rank S นะครับ rank S ทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาธรรมดาที่ไหนเล่านะครับ จังหวะนี้จะมีใคร เดินผ่านไหมครับ นี่ผมว่าต้องเอาบับบูเลยอะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องรอสู้กับน้องอ้อยเนี่ยน้องอ้อยเขามีโอกาสรอดสูงมากนะครับกด ulti เป็นอมตะนะครับเขาอาจจะรอดได้เพราะงั้นเราควรที่จะขโมยเลยนะครับไม่ควรรอนะฮะจังหวะนี้โอเค ได้บับบูมาเรียบร้อยครับผมหวานฉ่ำอร่อยห่อ นี่ skill ไปครับ ผมสังเกตว่า skill หนึ่งเนี่ยมันแอบเร็วๆยังไงก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมฮะ มันเหมือนจะเร็วกว่า skin ทั่วไปหรือเปล่านะฮะ แอบโกงหรือเปล่าเนี่ย พุ่งมาตรงนี้อย่างนั้นเหรออุ้ยต้องจัดการอีกรอบครับวิโรธ นี่มันฮีโร่ใหม่นี่นาวิโรธฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลยอะ <laughs> เอาว่ะจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ รวบสวยครับเพื่อนรวบสวยจะจัดเรียบร้อยแตก2สยองขวัญฮะตรงกลางมียีน่าครับผมเราต้องระวังยีน่ารูดให้ดีนะครับ ฮีโร่ตัวนี้นี่เป็นปรปักษ์กับคิกซี่นะครับถ้าเกิดว่าโดนรูดไป1 combo นี่ร่างกายอาจจะสลายไปได้เลยนะครับจังหวะนี้ นี่ครับ ตีป้อมไปครับไม่แตกครับผมจังหวะนี้ มีน้องอ้อยบินมาครับต้องดักขวาซะหน่อยแล้ว ด้านขวานี่มีวิโรจน์นะครับฮีโร่ใหม่นะฮะจุดนี้ <laughs> ฮีโร่ใหม่ต้องใส่หน่อยแล้วเอาพุ่งไปไหนเนี่ยโอ้โหมียกซ้ำนะครับ เรียบร้อยนะต้องมาจัดการฮีโร่ใหม่เลยฮะ ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันเลยนะ ตามไปครับนะจุดนี้โอเคมีคลิปกลางฮะเดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนเล่นด้านขวากันไปก่อนนะครับผมไป ทำ wave กลางแป๊บนึงนะครับจึ๊บจึ๊บ รีบทำรีบไปช่วยเพื่อน skill หนึ่งโอเค มาแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้มีการบวกครับกด ulti เพื่อลดระยะนะครับกด ulti แล้วเราจะวิ่งไวโอ้โหเขา flicker ออกเลยว่ามือไวจะจัดครับเอลสูนะจุดนี้ ด้านขวาวิโรดโอ้โหผลักมาแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ตรงกลางมี creep ครับผมขโมย creep ป่าหนึ่งตัวโอเค ใจเย็นๆซูแมนรอฉันด้วยบ้าจริงๆเลยอย่าขโมย creep มันไปหมดนะ ตรงนี้ครับอุ๊ยเอาจับป้อมกลางได้หรือเปล่าสวยมากครับแวนโอ้โหแวน <laughs> อันนี้แวนยิงแรงจัดๆนะครับ ตัวต้นเกมมาตัวต้นเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ถ้าเป็นไปได้นี่เราควรจะต้องจบเกมไวๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยช้านี่คือน่าจะยากนะครับ โอเคครับ ค่อยๆเล่นไปครับเหมือนตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะเอ้าเอ้ยโอ้โห โอ้โห กำลังจะบอกว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะกำลังกลัวพวกเราอยู่นะครับแบบว่าไม่ค่อยออกจากป้อมนะครับที่ไหนได้ฮะยีนาแอบมารูดเราอยู่ตรงนี้ครับเกือบแตกครับโอ้โห นะครับต้องมาทะเลาะกับสปิริตเซนติเนลฮะจุดนี้ไหวปะวะ <laughs> ไหวแหละนะครับโอเค warp กลับบ้านดีกว่าครับเลือดเด้งแค่นี้ไม่น่าจะพอนะครับผม นี่หยุดกระสุนเอากระสุนกลับไป กลับบ้านมาครับ เสลดเต็มคอผมเลยวะ <laughs> คนดูช่วยผมด้วยเสลดผมเต็มคอนะครับวันนี้ผมเพิ่งตื่นนะฮะ ผมเพิ่งตื่นแบบ 11 โมงนะฮะตื่นปุ๊บ skin เข้าเลยนะครับแล้วก็แบบต้องมารีวิวเลยนะครับ วันนี้ผมอาจจะแบบเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ ช่วงนี้ก็นอนน้อยนะครับ ติด Minecraft นะครับ <laughs> เฮ้ยจับสวยวันนี้ สวยครับณจุดนี้สลายหายไปเลยครับสำหรับเอลสูนะฮะ ช่วงนี้ผมติดเกม Minecraft นะครับเล่นทุกวันเลยนะครับ คนดูช่องผมนี่มีใครเล่น Minecraft ไหมครับใครเล่น Minecraft นี่แสดงตัวกันหน่อยครับ เล่นเวอร์ชั่นไหนอยู่เล่นโหมดไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจังหวะนี้ เพื่อเราอยากได้ dark อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าบัตเตอร์ไฟอยู่ล่างนะเพื่อน <laughs> ไม่น่าจะได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปหาบัตเตอร์ไฟกันหน่อยดีกว่า มังกรแสงกันอยู่ครับณจุดนี้ ตีไปครับ นี่ เฮ้ นี่ ไม่รู้ผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะ skill หนึ่งมันเหมือน ไปกลับไวขึ้นนะครับ เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีการบวกแล้วล่ะยกไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ Dominating อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนแอบอยู่ในนั้นเพื่อนบาบู โอเคเอ้ยวีโรดนายจะผลักเราอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วผมไปทำ wave กลางก่อนนะฮะ โอเค Your team has destroyed the tower ฟาบฟาบเอ๊เดี๋ยวนะ ผมจะไม่ขึ้นตัดเลือดครับเกมนี้ไม่จำเป็นอ้าวอ้าวโอ้ซูแมนฟิกโอ้ flicker โยกผลักโอ้ว้าวซูแมนไม่ธรรมดาเลยครับทีมเราจังหวะนี้ออกดูดเลือดไม่เอานะเอาหน้ากากฮาร์ดล็อกเกอร์ดีกว่าครับมาบวกต่อบวกต่อ จัดไปครับลิเลียน่าเรียบร้อยครับแตก4ครับเอ้ยตีป้อมได้เปล่าวะเพื่อน ตีป้อมได้เปล่าวะ น่าจะได้อยู่นะทันอยู่หรือเปล่าโอ้โหรถถังแตก <laughs> รถถังแตก ฝืนโอ้เรียบร้อยบัตเตอร์ไฟ <laughs> โอเคได้อยู่ครับผมอันนั้นแน่อันนั้นแน่อันนั้นแน่ไล่ออกไปครับ โอเคครับได้หน้ากากเจาะเกาะมาเรียบร้อยนะครับนี่กลางเกมแบบนี้อาจจะยังไม่ต้องใช้เจาะใหญ่นะครับเดี๋ยวผมว่าเกมนี้ผมน่าจะต้องออกของกันยีนาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ กันยีนาแบบฟิกมาลูดเนี่ยโอ้โหถ้าเขาฟิกมาลูดผมนี่เลือดเท่านี้ผมว่าน่าจะต้องตายนะครับ <laughs> ดักก่อนนะครับ โอ้ my god โอ้โห เขาโดดก่อนนะครับเขาโดดก่อนผมยกนะไปดีกว่าจุดนี้ warp กลับบ้านเลยนี่ เอ้ยผมชอบท่า warp นะครับดูใส่ใจดีนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะออก
どいつもこいつも
อมยิ้มครับอมยิ้ม รีอาเบสซิ่งครับ
私がいないとダメね。
เอาไว้กันยีนานะครับเวลาเราโดนยีนาลูดเราจะมีโล่ขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะสามารถดูดเลือดนู่นดูดเลือดนี่แบบว่าไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับผม นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นลูกแก้วกันนะครับมันจะกันยีนาไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่ายีนาเนี่ยมันจะแบบว่าใบ้ด้วยนะครับมันจะมีใบ้ด้วยบางทีเรากดไม่ทันแล้วเราก็จะตายลงไปนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องเอาคืนหน่อยแล้วเอาคืนหน่อยแล้วลิเลน่า มีกดแข่งนะลิเลน่า โอ้น้องอ้อยจะเล่นฉันอย่างนั้นเหรอใจเย็นนะจ๊ะโอเค เพื่อนเราดุจัดครับเก็บหมดเลยฮะจุดนี้ จบได้ไหมนะคีบหมดครับ จกไปหนึ่งที ปา skill โอ้โหยังมีชีวิตที่2เรียบร้อย โอเค นี่ผมอยากให้เกมนี้มีระบบคาถาฟ้านะผมอยากเห็นวิโรธแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมี3ชีวิตนะครับ <laughs> ออกคาถาฟ้าแล้วมี3ชีวิตอะไรอย่างนี้นะ โอเค น่าจะจบได้แล้วครับเดี๋ยวเราต้องโชว์ท่าวาร์ปนิดนึงเอลสูอย่ายิงฉันจะโชว์ท่าวาร์ปให้ฝั่งตรงข้ามมา ต้มแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ทัตสึมากิคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 43.1% โอ้โห อลังการมากๆครับใช้พลังจิตนะครับโอ้
私じゃ不満なわけ？
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคริกซี่ทัตสึมากิสวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับผมในราคาเพียงแค่100 กว่าคูปองเท่านั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งคลิปนี้นะครับขอให้คนคนนั้นนะครับสุ่ม skin นี้แล้วโชคดีเสียเงินน้อยๆแบบผมก็แล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ